ครับสวัสดีครับ ฟาร์มอ้นหมอคมจังหวัดอุทัยธานีนะครับเลี้ยงไก่ไว้ชนเลี้ยงอ้นไว้ขายนะครับ ครับวันนี้ก็ จะทำเพื่อนๆนะครับ จะมาให้ดูนะครับ ให้ดูชมอ้นยักษ์อ้นใหญ่นะครับ ว่าตัวใหญ่มากน้อยขนาดไหนนะครับ ตัวใหญ่ที่สุดของฟาร์มนะครับ อ้นคู่นี้นะครับ ยังไม่ถึง2 ปีนะครับเพิ่งปีกว่าๆนะครับ เป็นพี่เป็นน้องกัน นะครับ ห่างกัน4 เดือนนะครับ ห่างกัน4 เดือน เป็นอ้นสาวทั้งคู่นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั้น5 โลบวกนะครับ5 กิโลบวกนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะจับชั่งให้ดูนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับอ้นคู่นี้ นะครับ อ้นสีเข้มนะครับเดี๋ยวผมจะจับชั่งให้ดูนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะจับชั่งให้ดูนะครับว่า อ้น เป็นน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ เอาเดี๋ยวผมจะชั่งรุ่นพี่ก่อนนะครับ ตัวนี้จะพี่ก่อนนะครับ สีจะเข้มหน่อยนะครับ ตัวพี่นะครับ ผมจะชั่งให้ดูก่อนนะครับ ว่าน้ำหนักเท่าไหร่5 โลนะครับ5 โล 5 โล 9นะครับ ครับตัวที่สองนะครับ นี่รุ่นน้องนะครับ ดูครับน้ำหนักเท่าไหร่ นี่6 โลนะครับ คุณน้อง6 โลนะครับ อ้นห่างกัน4 เดือนนะครับ เป็นพ่อแม่เดียวกันนะครับ พ่อแม่5 โลบวกนะครับ อ้นชุดนี้นะครับ ก็ ยังไม่มีลูกนะครับ ยังไม่ท้อยังไม่เคยท้องนะครับกำลังเริ่มผสมพันธุ์กันนะครับ อ้นใหญ่นั้นจะทับ ติดยากหน่อยนะครับ แต่ราคาก็สูงนะครับ ราคาสูงกว่าอ้นเล็ก นะครับ ถ้าใครชอบอ้นใหญ่นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับฟาร์มอ้นมะคมจากจังหวัดอุทัยธานีนะครับ สวัสดีครับ